โอ้โห
ขาดทุนแล้วกำไรไม่ได้ใส่เลย
ลิเกมันต้องรำอย่างนี้ครับ
อะไรวะ เอาบิดบิดโอ้โห
ติดติด แหม
แล้วกำไรก็ไม่เอามา
น้องเบลมาแล้วจ้า เบลมาแล้วน้องเบลมาแล้วน้องเบลมาแล้วจ้า
เอาร้องกรด้วยเป็นไงล่ะ
โห ดูมือลำสวยจริง
นี่ลำเหมือนจะวิน
ว่างไหมเปล่า
เอาลงหน่อยอ๋อ
เสียงหวานหวาน
ใครอ่ะ
วิงวอนพรเทพพรทว
เฮ้ย ปรบมือให้กับพอเทพหน่อยครับ โอ้โห
ี
พ่อเทพมา
กราบแม่พ่อน้องพี่ผัวพ้อง
อุ้ย
จะขอน้องนอบตอบสนอ
นะครับ
ง
ของพี่เมย์นะครับ
แม่อย่าได้มองหมินเม ขอบคุณพี่ติ๋ม
ครับ
สุดตื้นตัน
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้รางวัล
ขอบคุณนะครับ
มาไว ขอบคุณพี่เป็น
ครับ
มีน้ำใจ ใครนะ
ใจ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่
ให้สดใส
ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็มา
มีเส้น
เออ
ขอบคุณ แม่เล็กแม่ใหญ่
เออ
ใครนะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่
แม่มีน้ำใจ
มาหลายคนเลย
อุ้มช
แมู่จิ๋มแม่จิ๋ม
ขอบคุณแม่จิ๋ม
แม่จิ๋มแม่ฟูแม่จิ๋มแม่ฟู
แม่จิ๋มแม่ฟู
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูบอกให้แม่จิ๋มแล้วก็แม่ฟูแยกกันสิ
มึงไม่เว้นวรรคอ่ะ
มึงไปร้องรวมกันทำไมอ่ะ
มึงมาทีเออแม่จิ๋มก็แม่จิ๋มมึงเอาแม่จิ๋มแม่ฟูมาแล้วแม่เขานั่งยังไงนะ
มึงต้องเละแยกแยกกันได้สิ
มึงมั่วไปหมดและสรุปแล้วได้กันตอนเป่าเค้กอะไร
เอ้ย
เฮ้ย
สงสัยนักหนาเนี่ย
มึงก็ใส่แม่กับพ่ออีกแล้ว
ละ
แล้วมึงเอาชุดที่ไหนมาแต่ง
มึงบอกให้ใส่ชุดเพชรกันไม่ใช่เหรอ
แล้วมึงมึงโหลดแล้วมึงขาดทุนลิเกมีกำไรเนี่ย
อันนี้ขายไปแล้ว ขาย
งานงานหยุดเยอะก็แกะขายไปมั่ง
เนี่ยขายแล้วส่งแม่มาอยู่นี่
ดูส่งแม่เรียนมึงบ้าเปล่ะ
ส่งแม่มาอยู่นี่
นี่แต่งตัวดีกว่าเดิมนะเนี่ย
ใช่
แต่เกลียดอย่างเดียว
ใครนะ
ใครอ๋อ
อ๋อ
รูปร่างน่ากินจังเลยลูก
เฮ้ย
แล้วมองไม่เห็นขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ระวังนะครับ
ระวังนะ
ระวังอะไร
เฮ้ย มึงนี่นะโหสุดยอดจริงๆเลย ที่เข้ามือได้ไหมเพื่อน
อ่ะถ้างั้นเข้าได้เลย เดี๋ยวเสด็จพ่อรอรีบไป
ขอบใจมากนะใครเรียกอีกแล้ว
ขอบคุณแม่นะครับคุณเฮียนะครับคุณเบลเฮีย
อีตอนที่แต่งตัวสวยๆมึงไม่ค่อยได้เนาะ
คุณมีความสุขมากนะครับสุขมากเลยนะครับมีสุขนะครับ มีนะครับเดินทางไปนะครับแก่กว่า
มึงพูดอะไรอ่ะ
ขอบคุณ
ฮะ
อวยพรให้เขาไง
เขารู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
เสด็จพ่อถอยบังคมพระเจ้าค่ะ
ไม่วะเนี่ย
เฉลิมรัตน์ลูกพ่อ
กระหม่อมเฉลิมราชกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
อ้าว ราชนีน้องพี่ โอ้โห คิดถึงจังเลยโอ้โหน้องพี่โอ้ไม่เจอตั้งนานแม่คุณเป็นไงเนี่ยสบายดีหรือเปล่าวะฮะ
เป็นห่วงนะเนี่ย
เอ้ย
น้องกู
ไปทางนู้น
กูกอดได้คนเดียว
แม่
ห่วงน้อง
เสด็จพี่
แล้วมึงนี่นะ
หม่อมฉันดีใจนะเบคะที่จำหม่อมฉันได้
อ้าวจำได้สิ
ไอ้นั่นน่ะมาใหม่นะแหมเข้าหานางเอกหลายคนแล้ว เบิร์ดหาไปเลยมึงสิ
เออ
นางเอกเบิร์ดน่ะไม่เหลือแน่
เออ
ไม่เหลือไม่เหลือ
เออ
เออ
ชีวิตมึงอะไม่เหลือ อย่าไปห่วงใครดูแลตัวเองเถอะ
มันเป็นมุกเป็นมุก
ใคร
เป็นมุก ทำไมอ่ะ
วันนี้นึกยังไงให้แม่ยายทำผมทรงสมทรงมา
เดี๋ยวถีบไปนู่นเลยกูอุตส่าห์แอบในรถแล้วมึงบ้าปะเนี่ย
นั่งในรถ นั่งในรถต้องแอบ
ทำไมอ่ะ
ตำรวจเห็นไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ ว่างว่างว่าง
ไม่มีไม่มีวันนี้ไม่ได้เอามา
เออ
เสร็จพ่อ
มึงนี่
ลูกพ่อ
ตอนนี้กระหม่อมร่ำเรียนจนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพระเจ้าค่ะ แล้วก็เดินทางมาเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ได้มาคนเดียว มีพระสหายมาด้วยพระเจ้าค่ะ
มีสหายเจ้ามาด้วย
พระเจ้าค่ะ
เออ พอเห็นแล้วแต่ว่า เจ้าทั้งสองคนมีชื่อว่าอะไรกันล่ะลูกฮะ
เฮ้ยเขาถามมึงเนี่ย
นี่ อ่ะถามใครอ่ะ
ทำไมล่ะเหม่ออีกแล้วเนี่ย
เออ
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
ขอเดชะกระหม่อมชั้นนามว่าศรีสุชาติ
กระหม่อมฉัน
ราชบุตรแห่งเวียงฟ้าพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันมีนามว่าศรีสุขวย เป็นราชบุตรแห่งเมืองนี้พระเจ้าค่ะ
เมืองอะไรอะ
เมืองกักตัวพระเจ้าค่ะ
อย่าไปยุ่ง เออ นี่ เจ้าเองนะก็เหมือนกับลูกของพ่อ พ่อเป็นสหายของลูกพ่อใช่ไหม
ครับ
มาถึงที่นี่แล้วก็ทำตัวตามสบายเลย คิดเสียว่าที่นี่เป็นบ้านของเจ้ากันแล้วกัน
จะดีเหรอพ่อ มันจะไม่งามนะพ่อนะ
ไม่เป็นไรพ่อไม่ถือหรอกลูก
ตามสบาย
ตามสบายนะลูก
ขอบคุณครับพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สบายไปแล้ว
แล้วพ่อพ่อปกครองมานานยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เสด็จพ่อไหมคะ
มึง นอนหลายวันแล้วไม่พอไง
เออ เสด็จพ่อไอ้นั่น
ขอเดชะ เสด็จพ่อไอ้นั่นจะล่อน้องอีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้หนู
วันเกิดไง
จะหลอกล่อน้องไปเป่าเค้ก
น้องจริงปะเนี่ย
ฮะ
น้องจริงปะเนี่ย
น้องจริงสิ
โอ้โหที่ขนาดนั้นเลย
ไอ้หนู
เขารักกัน
อือหือ
พี่น้องกันนะลูกเอ่อในเมื่อเจ้าน่ะ มาถึงที่นี่แล้ว
พระเจ้าค่ะ
ก็ทำความรู้จักกับลูกสาวพ่อซะอีกคนหนึ่งนะ
ชื่ออะไรบ้างพ่อ
พระเจ้าค่ะ
นี่องค์บนเลย มีนามว่าองค์หญิงรัชนีลูก
รัชนี
ยินดีน้องหญิงที่รู้จัก
หม่อมฉันรัศมีถวายบังคมด้วยไหมคะ
ก้มหน้าไว้ มองมัน
นี่มึงตีระนาดเองเหรอ
ค่ะพี่นาง
อย่าบังสิตะลึงจ้องมองหน้ามึงทำอะไรอะโอเป่าเค้กเหรอตะลึงจ้องมองหน้า เมื่อสายตามาต้องช่างสวย
เหม็นนะพ่อ
จริงๆนะน้อง
เหม็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ที่พอยกย่องเป็นหนึ่ง ถ้าหากชายใดมองจ้องเห็นแล้ว คงต้องตะลึง
อะไรของมึงวะ
ไม่เห็นจะหล่อเลยวะ
สวยเหลือเกิน
ถึงน้อยก็จังถึงนี้ก็จัง
อาชนก พี่จะเตือนไว้เลยนะ
จ้ะ
เพื่อนพี่สองคนเนี่ยไว้ใจไม่ได้
จริงเหรอจ๊ะ
โดยเฉพาะไอ้ชุดฟ้าเนี่ย อย่าไปปล่อยใจเผลอใจให้มันนะ
ทำไมล่ะเบคะ
และจะรู้ว่านรกมีจริง
โอ้ปากดีซะด้วยไอ้ดื้อ
มาแล้ว
มึงแก้ตัวให้กูหน่อย
เงียบ
ใช่ครับ
แต่เขาไปแก้ตัวไอ้บ้า
แก้ไม่ขึ้นแล้ว
ต่างก็มองกันนักฉันอยากจะเอาความรัก
ช่วยดิ
เอามาหักแบ่งครึ่ง ถ้าเราไม่คิดหักแบ่งเขาคงจะแย่งกันดึง
สมแล้วที่เป็นดอกไม้งามประจำโกศลนคร สง่างามมากน้องหญิง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ย
ตายแล้ว
ปะโถ
อะไรของมึงเนี่ย
โอ้ พ่อมึงเอาเทียนทิ่มตากันแล้ว
เลวที่สุดเลย นี่ ขอเดชะพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อที่กระหม่อมมาวันนี้ อยากจะรบกวนเสด็จพ่อสักครั้งกระหม่อมฉันมีศัตรูกระหม่อมฉันเนี่ยต้องการแก้แค้นแทนเสด็จพ่อ เสด็จพ่อกระหม่อมฉันตายเพราะแผ่นดินศรีลานคร ไอ้สุรศรีมันตัดหัวเสด็จพ่อกระหม่อมฉันกลางสนามรบ ที่มาวันนี้ต้องการขอกองทัพ เพื่อยกทัพตีศรีลานครพระเจ้าค่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
เอา
มึงกลัวอะไร มึงเล่นลิเก มึงกลัวอะไรเนี่ย
ลิ้นมัน ลิ้นมันไปเองว่ะ
ลิ้นมันไป
เออ
มึงก็ต้องบริหารไงลิ้นมันพันไง
ไม่ใช่มันมันมันใส่แมสแล้วมันมาใส่นี่
บริหารน่ะเหมือนที่มึงเอออ่ะเหมือนมึงเคยสอนกูไงที่มึงทำอ่ะ
บริหารยังไงอ่ะ
เออเออ แล้วลิ้นมันจะไป
เออ เป็นมุก เป็นมุก เป็นมุก
ขอเดชะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันเปรียบเสมือนลูกนกลูกกาตาดำๆ
ของขำ อืม
ขอความพระกรุณาจากเสด็จพ่อที่เป็นพระสุขคือพระค่ะ
รำคาญนี่นี่ซะแล้ว
เสียงมึงไปแห้งมาจากไหนเนี่ย เอาละในเมื่อเราสองคน ต่างก็มีศัตรูเป็นคนคนเดียวกันแล้วแล้วก็ พออนุญาตให้เจ้ายกกองทัพไปได้ลูกพ่อ
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
เพชรนินจัดเตรียมกองทัพด้วย
พะยะค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ฟัง
ทั้งเรื่องนี่พูดพยาค่าคำเดียวเลย
เชิญเสด็จเพคะ
รอแม่เขามานั่งรอฟังมึงพูดมึงแค่คำเดียวเลย
ผมพูดแค่นี้พอลิเกกูอะ
ลิเกมาก
กระหม่อมจะนำชัยชนะกลับมาให้ได้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ไปไหม
ครั้นพอได้เลิก เบ
เตรียมตัว
ิกพลรบ
โชคดีนะเพคะ
ปืนลั่นควันตลบ เกลื่อนเวหน
เรื่องแรงแผงฤทธิ์
ลำแบบ birthday ไง
ออกเรื่องร้น
ไม่เคยลำแบบนี้
เข้าผจญผ่านผู้หมู่ภัยรี
ศึกครั้งนี้
ไปขอบใจมากเพื่อน
ถ้าใครตัดหัวสุรศรีได้ กูจะไม่ลงให้อย่างนั้น ไป
เก่งจังเลย
มึงใครเนี่ยสั่งเข้าไปทั่วเลย
อ้าว